สวัสดีครับเซลภูมิสามเหลี่ยมออโต้รถสวยรถดีต้องที่นี่เลยสามเหลี่ยมออโต้วันนี้เซลภูมิจะพามาอัปเดตสต็อกรถทั้งหมดที่เข้าใหม่และมีคันไหนที่เหลืออยู่บ้างนะครับเอาคันแรกเอาเลยเนี่ย X Series คันนี้มากับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ไฟเลี้ยวข้างล่างไฟตัดหมอกตัดได้แค่หมอกนะครับตัดใจไม่ได้เนาะเดี๋ยวพามาชมตัวรถรอบคันเลยครับว่าเป็นยังไง ตัวรถมากับสีดำนะครับคาดลายอย่างนี้สติกเกอร์สวยๆไปเลยครับไฟหน้า ก็สวยไฟท้ายยังสวยอย่างนี้เลยครับโลโก้ อีซูซุสีแดงตัดด้วยสีเงินโครเมียมอย่างนี้เลยครับอ่ะไปกันอย่างรวดเร็วเลยว่ามีคันไหนบ้างนี่มากันต่อกับคันนี้เลย Isuzu D-Max 1.9 นะครับคันนี้มากับค่าตัวเพียง 600,000 กลางๆนะครับ 600,000 กลางๆปี 2023 นะครับเป็นขับ 2 นะเป็นขับ 2 แต่เป็น 4 ประตูนะครับอ่ะภายในคันนี้เป็นยังไง พาชมกันหน่อยครับภายในคันนี้เป็นยังไง คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอ touch screen นะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาสำหรับสายซิ่งเอาใจไปเลยเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับอ่ะผู้โดยสารตอนหลังเป็นยังไงครับ เข้าไปดูกันเลย มาข้างหลังกว้างขวางนะครับสำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะสามารถขนเพื่อนไปได้นะครับอ่ะไปกันต่อกับ Isuzu เหมือนกันครับตัวนี้เป็น Isuzu Cab 3.0 นะครับตัว Highlander เนาะสีดำเลยครับ ภายในเป็นยังไงไปชมกัน นี่เลยครับภายในหรูหราหมาเห่ากันเลยทีเดียวกับพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เหมือนเดิมเกียร์เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับแต่ได้เป็นเบาะหนังอย่างนี้เลยสวยๆกลมๆกลางๆแบบนี้นะครับอ่ะไปกันต่อกับ พี่ใหญ่ของเราอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ X Series ครับคันนี้เป็น X Series สีขาวนะครับ4ประตูนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นี่ค่าตัวไม่แรงอย่างที่คิดครับอยู่เพียงแค่ 800,000 หน่อยๆนะครับถ้ามีแบงค์10รับส่วนลดอีก 100,000 บาทเหมือนกันครับรถที่นำเสนอมาตอนนี้รถ 100,000 บาทหมดเลยนะครับมาครับมากันต่อครับ กับ Toyota นะครับขวัญใจวัยรุ่นนะครับขนของก็ดีขับใช้ก็ดี คันนี้มากับสีขาวเลยนะครับสวยๆแบบนี้อ่ะ ไหนครับมาดูกันครับว่าค่าตัวน้องเท่าไหร่ค่าตัวน้องอยู่แค่ 700,000 ปลายๆนะครับแต่ถ้ามีเป็น10ลดไปอีก 100,000 บาท ภายในตัวรถมากับ พวงมาลัย multifunction สวยๆอย่างนี้หน้าจอ สปอร์ตสปอร์ตพร้อมหน้าจอ touch screen ตรงกลางนะครับเกียร์ธรรมดาเป็นเบาะหนังนะครับ มาชมกันต่อครับกับนี่เลย Mercedes-Benz นะครับ คันนี้ถ้าใครมองหาอยู่ราคาเพียงล้านกลางๆนะครับ ไม่ถึงล้านแสนเนาะแต่ถ้ามีแบงค์10มีส่วนลดให้ด้วยครับ คันนี้เป็น ปี 2017 ครับ เป็นเบนซ์ ถ้าไม่แน่ใจนี่ต้องมาดูข้างหลังแป๊บหนึ่งนะ เป็นเบนซ์ตัว C350e นะครับ เป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับ plug-in hybrid เลยนะครับ หรือว่าไม่ชอบรถเบนซ์อ่ะมีเอาผาดให้อีกคันหนึ่งครับ คันนี้ Toyota Alphard นะครับ มากับปี 2000 เท่าไหร่ 2000 เท่าไหร่ 2020 ครับผมขับค่าตัวน้องเพียง2ล้าน7แสนหน่อยๆ มีแบงค์10ลดไปอีก 100,000 บาทครับผม แต่ถ้ามองว่าเอาผาดยังไม่ใหญ่พอ นี่เลยครับมาเจตี้ โตโยต้ามาเจตี้สีดำคันนี้ เพิ่มความหรูหราด้วยกระจังหน้าโครเมียมตัดดำนะครับ ค่าตัวน้องเพียง 2 ล้าน หน่อยๆ แต่ถ้ามีแบงค์10เหลืออยู่ล้านเก้าครับ ชิวๆครับ แค่นี้สบายๆ เป็น 2.8 แกรนดีด้วยนะครับ เครื่องดีเซลนะครับผม แต่ถ้าทุกคนมองว่าเอ้ย พี่ยังไม่อยากได้รถตู้ละ พี่อยากได้ BM BM เราก็มีครับผมนี่เลย 320D ครับคันนี้ ได้สวยๆ แบบนี้ไปขี่หล่อๆ ไปอีกหนึ่งคันครับผม แต่ถ้ามองว่า BM มัน คันใหญ่ไป Mini Cooper เราก็มีให้ครับผม นี่ มีให้เลือก 2 รุ่นนะครับ Mini Cooper ชอบรุ่นไหนหรือ มองหาอยู่ เข้ามาสอบถามได้เลยครับ นี่เลย อ่ะ เปลี่ยนโซนบ้างไปดูรถ ขนาด 7 ที่นั่งกันบ้างครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนี่เลยครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ คันนี้เป็น ขับ 4 นะครับ เป็นสีเทานะครับ มาเลยครับ มาดูกันต่อครับ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ เอ๊คันนี้อยู่แค่ 900,000 กลางๆนะครับ แต่ถ้ามีแบงค์10รับส่วนลดอีก 100,000 บาทนะครับ เป็นเครื่อง 2.4 GT นะครับผม หรือว่า งบน้อยแต่อยากขี่รถยุโรปหรูๆนี่เลยครับ MG HH ครับผม ตัวนี้กับค่าตัวน้องเพียง หลักแสนนะครับ ประมาณ 6 ถึง 7 แสน แต่ถ้ามีแบงค์10ก็รับส่วนลดอีก 100,000 บาทนะครับ ดูห้องเครื่องกันเลยครับว่าสวยแค่ไหน นี่ ครับมาชมกันต่อครับกับ Mazda CX 30 คันนี้เลยครับ กับปี 2022 นะครับ กับค่าตัวน้องเพียง 800,000 หน่อยๆ แต่ถ้ามีแบงค์10 รับส่วนลดอีก 100,000 บาทครับ ถ้าสนใจ เข้ามาดูได้ที่เต็นท์เลยครับ หรือจะชอบคันนี้ใหญ่ไปเอาไปอีกครับ Mazda CX-3 สีขาว สวยๆ แบบนี้เลย ออกใหม่มี 800,000 กว่าๆแน่ๆครับ แต่หน้าเต็นท์เราขายอยู่แค่ 600,000 หน่อยๆ รับส่วนลดอีก 100,000 บาท ถ้ามีแบงค์10เหมือนกันครับ Mazda CX-3 มีให้ถึง 2 คันครับผม คันนี้ด้วยครับ ไปดูคันนี้กันเลยครับว่าสีคันนี้สวยขนาดนี้ สีคันนั้นสวยขนาดนั้นเป็นยังไงคันนี้ราคาอยู่แค่ 600,000 ต้นๆมีแบงค์10รับส่วนลดอีก 100,000 บาท สวยไม่สวยยังไงอ่ะดูแค่โลโก้ก็ยังโดดเด่นอย่างนี้ หรือลูกค้าชอบทรงสปอร์ตหน่อยไหม นี่เลยครับ Mazda 3 ครับ ตัวนี้เป็นตัว SP ปี 2019.20 นะครับ ค่าตัวน้องอยู่แค่ล้านหน่อยๆ แต่มีแบงค์10เหลืออยู่ 900,000 ปลายๆ ราคาน่ารักกรุบกริบนะครับ หรือ CHR ไหมครับ CHR ก็มีนะ สีส้มก็มี ส้มอย่างนี้ ไม่ได้มาพร้อมกับของแถมอย่างนี้ไม่ได้นะทำเราติดมาให้พร้อมเรียบร้อยหมดละ เหลือแค่อย่างเดียวครับ รถไม่มีเจ้าของขาดเจ้าของอย่างเดียวครับ อ่ะมาดูเจ้าพ่อ ความหรูหราอีกคันหนึ่งครับ Toyota Camry 2.5 Hybrid นะครับ ค่าตัวน้องเพียง 970,000 หน่อยๆเอง แต่ถ้ามีแบงค์10รับส่วนลดอีก 100,000 บาทเท่านั้นครับอ่ะวันนี้เซลล์ภูมิพามาดูรถในเต็นท์อัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ